โอ
จะทาสีให้ใหม่
้
สีทอง
แต่ก็มันก็ไม่มีอะไรไม่มีใครห่วงครับแค่เราทำให้มันถูกวิธีก็จบแล้วครับ
ใช่ใช่
แต่อยู่ที่ท่านจะไปหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
แต่ไม่เอาไปหรอกแต่อยากเอาไปทำบูรณะใหม่อย่างเงี้ย
แต่ตอนมาก็มาทองเหลืองมาเปลี่ยนสักองค์เปลี่ยนให้ไว้ทองเหลืองมันยังสวยอยู่ ทองเหลืองไม่ใหม่อยู่
ก็ส่วนมากก็ปีทุกปีก็มีแต่พระธุดงค์มาบ่อยแต่ปีนี้ไม่เห็นเลยครับน่าจะไม่ค่อยมีน้ำแกก็ป้ามมาแกมาก็จะเดินตามทางแทรกเตอร์ไปก็จะไปมี
อืม อืมอืมอืม
มันเป็นร่องน้ำสามทางร่องหินลงมาจุดร่องเดียวกันแล้วก็แยกลงมานี่
เอ๊ะ
ฤาษีก็มีมาหรือ
ใช่มีฤาษีก็มา
ใช่ฤาษีเข้ามาองค์หนึ่ง
อยู่แต่ฤาษีมานานพักพักนึงอยู่ครับ
ดูองค์พระพุทธรูปนะครับนี่ไป
โยมก็มาชอบหมดเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแต่คงจะสร้างที่นี่มั้งหลวงพ่อพระอาจารย์
ฤาษีมา ตั้งที่นี่อาจารย์ทอง
ใช่ครับ คนพระอาจารย์องค์ที่ว่ามาอยู่ก่อน
พี่เคยในพิธีเคยเข้ามาไหม
ไม่เคยมาสร้างเนี่ยครับมาทำช่วยกันชาวบ้าน
โอ้แต่ว่าองค์พระนี่
ไม่รู้ก็มา
พี่เห็นมาแล้วมาก็เห็นแล้ว
ผมเกิดมาก็เห็นแล้วก็น่าจะเกิดก่อนผมครับ
โอ้
มันจะอยู่ก่อน
แสดงว่าก่อนหลวงพ่อทองเนี่ยพระอาจารย์
มันไม่ไปถ่
ก็ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนมันมีบ้านคนแถวนี้ครับตั้งแต่หมู่บ้านยังไม่แตกครับ
ายรูปเพิ่นไว้ก็จะขึ้นรูปเพิ่นใหม่เอา
ฮะ
ถ่ายรูปเพิ่นให้ช่างขึ้นใหม่เอา
เพราะว่าย่า
อื ม
แกทวดผม90 กว่าปีแกก็บอกว่าแกก็เห็นแล้วครับ
อืม
แต่ก่อนมันมีสังปู่ก็
ดูถ่ายรูปสวยไม่เหมือนตัวจริงนะดูถ่ายรูปแล้วสวย
ครับ
สังปู่ก็จะครบ100แล้วครับก็บอกก็
เหมือน
คนองค์พระองค์ที่ว่ามาอยู่นี่ก็คือว่าเป็น
หลวงพ่อทอง
ก็เป็นเหมือนแบบเป็นเสี่ยวกันนะครับเสี่ยวกับสังปู่ผมก็เกือบ100 ปีแล้วอะ
เห็นก็เห็นแล้วนะ
ใช่ครับก็มีพระเนี่ย
โอ้ย
มา
สังย่าผมก็อยู่เนี่ยข้างในครับออกไปก็เจอแล้วครับก็เขาก็ว่าพระองค์นี้ก็อยู่แล้ว
เมื่อทันแต่ไม่ได้เข้ามา
มีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
มีอายุ80 90ที่เขาพอจำได้ไหม
จำได้ครับเขาก็ว่ามันก็มีอยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่าเป็น
แก่
ก่อนสร้างก่อน
ครับปู่สั่งปู่ผมก็ตายไปแล้วก็
คนอายุ
อีก2 ปีก็ครบ100 ปีแล้วครับถ้าเป็นยังมีชีวิตอยู่
ถ้าคนอายุ101นี้ก็แสดงว่าพระพุทธรูปนี้สร้างแล้ว
ใช่แล้วครับ
โอ
ก็คน้ตั้งแต่สมัยหมู่บ้านนะบุกเบิกหมู่บ้านเนี่ยครับที่ว่ายังไม่มีแบบยังไม่เป็นหมู่บ้านอ่ะเขามาช่วยกันทำวัดหลังเนี้ยแต่ก่อนไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะแต่ก่อนอยู่บน
ย อ๋อ อ้าวเหรอ
ย้าย
ใช่ครับแต่ก่อนยังไม่มีตรงนี้ครับ
จากบนนู่นมาย้ายมานู่นมา
ใช่เป็นเนี่ยครับ
ย้ายมาจากหลวงปู่ทอง
ที่เก่า
เสาครับเสาไฟเสาที่ไหม้ทุกปีครับแต่ไฟไม่ไหม้นะไปดูได้เลย
ตรงนี้
ไหน
เนี่ยมันจะมีเสาอยู่ครับ
มันเป็นหลังใหญ่สองหลังตรงนี้
นี่ครับ
อ๋อ
ไหม้ทุกปีแต่ว่าเสาไม่ละลายไปตามร่องมันจะอยู่ตามริม
อ๋อเสาที่วางอยู่นั่นน่ะนะ
ครับมันจะอยู่ตามริมแต่ตรงนี้ไม่มีเลยครับตรงนี้เพิ่งสร้างใหม่ตอน
อ๋อศาลาเก่าอยู่นู่น
ใช่ครับอันนี้ผมจำความได้อยู่เพราะว่าพวกผมมาสร้างชาวบ้านมาสร้างเดินสายไฟเดินไฟเข้ามา
รุ่นมาขอภูมิเขาหวงไงองค์เนี้ยมีภูมิอยู่ภูมิก็หวง แต่ชาวบ้านไม่
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ก็พอได้อยู่สำหรับผมนะครับ
หวงหรอก
เอ๊ะทำไมจะบูรณะให้มันดูดีแหละ
พอเหลือ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวก็วันหลังก็สีทองมาพ่นให้เพิ่น
แต่ก่อนก็มีคนจะมาอยู่ก็พวกผมก็ทำ
แล้วนิ้วต้องเติมเอาปูนอันนั้นปูนขาวอ่ะปูน
ให้ช่างเขาปั้นรูปขึ้นมา
เออ นี่ครับ พี่เขาบอกว่าเสาดูนะฮะยังเป็นรูปร่างที่แบบ
แผ่นไม้ไม่ต้องมาจากเสาแล้วครับแผ่นไม้นะไฟไหม้ทุกปีไม่เคยแตะไม่ยอมไหม้เลยครับแผ่นไม้แผ่นบางๆนี่ไงมองไปก็เห็นแล้วนะกอง
อ๋อ
ไฟไม่ยอมไหม้แต่ที่อื่นต้นไม้ต้นใหญ่ๆยังไม่ไหม้เลย
โอ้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  มองเห็นไหมครับนี่เป็นกระดาน แล้วก็เป็นเสานี่เป็นศาลาเนาะพี่เนาะ
แล้วมันเป็นสองหลังใหญ่
ศาลา
แต่ก่อนน่าจะเป็นกุฏตรงนั้นนะครับตรงเก่าอยู่
กุฏสองหลัง
ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงที่
อืม
เมื่อก่อนดังมากเนี่ยดังมากกว่าทอง
ท่อนั่น น่าจะชักโค รกกันนั่นก็อยู่นู่นเลยนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ก่อนแกกุดอยู่นู่นนะไม่ใช่อันนี้เพิ่งสร้างใหม่ครับ ใช่นั้นสร้างใหม่อันนี้เพิ่งสร้างใหม่ อันนี้ยังไม่ถึง20 ปีหรือ10 ปีได้อยู่ครับเนี่ยครับเพิ่งสร้าง
ช่วงหลวงพ่อทองใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้เพิ่งสร้างใหม่10 ได้ 10 ปีอยู่ครับ
อ๋อ
ห้องน้ำนี่ก็เพิ่งทำขึ้นใหม่กัน แล้วก็ทำใส่เดินไฟฟ้า
ที่พระอาจารย์ว่าหลวงพ่อทองที่ภาพก็อยู่ในนี้ใช่ไหม
มรณภาพ
อ๋อ
เหลือแต่กระดูก
ฮะ
เขาว่าอยู่เหลือแต่กระดูกเป็นนอนตายอยู่
เหรอ
ใช่ครับ
พี่ไม่เห็นสร้างใช่ไหมตอนนั้น ได้มา
มาแต่ไม่กล้าเข้าไปดูนะมา
<laughs>
เยอะเห็น ชาวบ้านรู้จักหมดครับแต่ไม่มีคนกล้าเข้าไปดู
อืม โหนี่
หลัง
เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะเอาเดี๋ยวผมจะเล่าอีกครั้งนะครับว่าพี่เขาบอกว่า
มีบ่อน้ำ
มีพระ ที่วัดอื่นจะมา
ใช่ครับเจ้าอาวาสที่
เจ้าอาวาสอื่นเนาะมานิมนต์เหมือนอัญเชิญ
วัดตกตากสามัคคีครับ
เขาเรียกว่าอัญเชิญใช่ไหมอัญเชิญที่จะไปบูรณะ หรืออัญเชิญไปอยู่ที่วัดที่ท่านอยู่
จากผมคีอยู่
ก็เอาไปดีๆนี่เนี่ยไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่า
พระอาจารย์วัด
พอไปถึงวัดนะครับ พอไปถึงวัดก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมานะครับ
ท่านมาท่านมา
เนี่ยครับคนที่เล่าเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในเหตุการณ์นะครับวันนี้นะครับผมก็มาที่วัดซับอีงูแห่งนี้เนี่ยครับพระพุทธรูป น่าจะ